ฝันเห็นลิง ส่วนมากการฝันเห็นลิงมักจะเป็นฝันมงคล คือฝันที่ว่าด้วยการได้พบเจอเรื่องแปลกใหม่ ที่ล้วนแล้วแต่จะนำพาให้ผู้ฝันได้พบเจอประสบการณ์ที่ดีงามทั้งนั้น และวันนี้ทาง Somehow To พาทุกท่านมาฟังคำทำนายเกี่ยวกับการฝันเห็นลิงแบบต่างๆ พร้อมเลขเด็ดนำโชคเอามาให้กันด้วยค่ะ ฝันเห็นลิงหนึ่งตัว ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพง รับทรัพย์รวยล้นฟ้า หากท่านฝันเห็นลิงหนึ่งตัว เรียกได้ว่าเป็นโชคดีอาจจะได้ลาภทรัพย์สินเงินทองจากการแสวงโชคทางด้านทิศตะวันออก แนะนำให้หลีกเลี่ยงการกลับบ้านดึก เพราะว่าไม่ใช่แค่เจอฝนตกหนัก แต่ยังเจออันตรายที่ไม่ปลอดภัยนั่นเอง นอกจากนั้นให้ระวังไม่ควรที่จะจ่ายเงินเกินตัวค่ะ และการฝันเห็นลิงโบราณว่าฝันที่มงคลจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล เมื่อเจอปัญหาใดๆ ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้าช่วยนะคะ การฝันเห็นลิงเป็นฝูง วานรอาจอ่อนแอแม้อยู่ลำพัง แต่หากอยู่รวมกันก็พร้อมเปิดได้ทุกเมื่อ ผู้ที่ฝันเห็นลิงเป็นฝูงไม่ว่าจะเป็นฝูงเล็กหรือฝูงใหญ่ หรือจะเป็นลิงยักษ์จากดาวไซยาทำนายทายทักว่า จะต้องเดินทางไปในต่างแดนหลายแห่งเป็นเวลานาน ส่งผลให้สุขภาพโดยเรื่องกระดูก อาการปวดหลังกำเริบขึ้นมาทันที ช่วงนี้แนะนำให้ไปหาหมอ เพื่อตรวจสอบกล้ามเนื้อดูนะคะ หากฝันว่าได้เจอลิงยักษ์ หากใครเคยดูการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลก็ต้องรู้จักกับซุนโกคู พระเอกนักรบชาวไซย่าที่มีร่างสองร่างคือร่างลิงยักษ์ และสำหรับฝันเห็นลิงยักษ์ตามความเชื่อของไทยเตือนว่าจะเป็นเรื่องฝันร้าย งานที่ทำอยู่อาจไม่ประสบผลสำเร็จ งานค้างจนต้องยกเลิก นอกจากนี้ยังอยู่ในช่วงแห่งความลุ่มลุ่มดอนดอนมัวเมา ระวังการใช้ชีวิตที่ประมาทจนเกินไปนะคะ แนะนำให้มีสติในการใช้ชีวิตมากๆจะดีค่ะ ฝันเห็นลิงตัวน้อย กลางป่ากลางเขาสุดไกลโพ้น แม้เป็นนิมิตในยามวิกาลก็ยังสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ กระทั่งลิงน้อยโผล่เข้ามาในความฝัน หากฝันเห็นลิงน้อยเป็นความฝันอัปมงคลเตือนว่าคุณจะโดนผู้ใหญ่ หรือผู้ที่อยู่เหนือกว่ารังแกสำหรับการงานช่วงนี้เหนื่อยหน่อย แต่ต้องอดทนรอฝั่งฝัน เพราะจะประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะ แต่ต้องรอเวลาก่อนนะคะหากคุณมีความฝันว่าลิงมาเล่นด้วย วานรกลางดงพงไพร ไขว่คว้าเถาไม้กิ่งใหญ่ ห้อยโหนกลางอากาศดุจเจ้าป่า ในนิมิตฝันเห็นลิงมาเล่นด้วย นั่นแปลว่าคุณกำลังจะได้พบเพื่อนใหม่ มิตรภาพครั้งใหม่ในการทำงาน แม้ช่วงนี้จะมีความเครียดอยู่บ้าง แต่ก็อย่าเกิดการวิตกกังวลจนเกินไป เพราะสุดท้ายแล้วอุปสรรคต่างๆ ก็จะมาลายหายสิ้นไปค่ะ และสำหรับเลขเด็ดทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นลิง มีทั้งเลขเด็ด 2 ตัวและเลขเด็ด 3 ตัว เลขเด็ด 2 ตัวก็คือ 44 95 54 45 และเลขเด็ด 3 ตัวก็คือ 549 954 955 และการมีความฝันที่เกี่ยวกับสัตว์ หรือฝันเห็นลิง คือเป็นหนึ่งในความฝันยอดฮิตของคนไทยเลยนะคะ มีความเชื่อในตำนานพื้นบ้าน ศาสนาพราหมณ์ฮินดู นอกจากนี้ยังเป็นของขลังเสริมโชคลาภให้แคล้วคลาดปลอดภัยอีกด้วยค่ะ ดังนั้นการฝันจึงเป็นฝันที่เป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ Somehow To ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักซิม AIS ซิมเบอร์มงคล AIS เสริมความปังชีวิตดีต้องมีซิม AIS สามารถสแกนลาย QR Code ที่หน้าจอได้เลย หากท่านต้องการที่จะเปลี่ยนซิมใหม่ที่เป็นเบอร์มงคลนะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.aissimshop.com มีเบอร์สวยๆ ให้ท่านได้เลือกและโปรโมชั่นซิมอินเทอร์เน็ตมากมายหลากหลายโปรโมชั่นให้ท่านได้เลือกเช่นกันค่ะ และหากท่านชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Somehow To ได้ทำคลิปดีๆออกมาต่อเนื่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ